การก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แต่ถ้าทำสำเร็จได้แม้ไม่ต้องถึงกับเป็นซูเปอร์สตาร์ มันก็สามารถช่วยยกระดับชีวิตให้ดีขึ้นด้วยค่าเหนื่อยที่ได้รับโดยเฉพาะในฟุตบอลยุโรป เด็กๆทั้งที่อเมริกาใต้และก็แอฟริกาเนี่ยมุ่งมั่นที่จะเดินในเส้นทางสายนี้เพื่อหวังจะกระชากตัวเองจากความยากจน รวมถึงยกระดับของคนในครอบครัวด้วย แต่หลายครั้งเนี่ยมันไม่เป็นอย่างใจไม่ว่าจะไปไม่ถึงดวงดาวฝีเท้าไม่ถึงและที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือการถูกหลอกนั่นเองนะครับความฝันในการเป็นนักฟุตบอลของ LianBelem ถูกทำลายลงหลังจากที่โดนแมวมองปลอมนะครับหลอกโดยยกย่องว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นเนย์มาร์คนต่อไปนะครับเลียนที่อายุ สิบแปด ปีในตอนนั้นเนี่ยได้รับคำสัญญาจากแมวมองนามเตียโก โรดริโก เดซูซาในการพาเข้าสู่วงการลูกหนังของอิตาลีแต่ว่าหลายเดือนต่อมาเนี่ยเจ้าตัวถูกทิ้งไม่มีแม้กระทั่งอาหารหรือน้ำประปาใช้ครับแน่นอนว่าเลียนไม่ใช่ผู้โชคร้ายเพียงคนเดียวยังมีอีกหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษายนเนี่ยตำรวจของสเปนสืบสวนพบว่ามีการหลอกให้ความหวังครอบครัวชาวบราซิลกว่า เจ็ดสิบ ครอบครัวนะครับว่าจะพาลูกชายไปปั้นให้เป็นผู้เล่นชั้นยอดสุดท้ายก็กลายเป็นว่าโดนหลอกกันไปนะครับกับเบเลมที่ไปอยู่ในอิตาลีเนี่ยก็ต้องเผชิญสถานการณ์ที่คล้ายกันหลังจากถูกแมวมองปลอมรายนี้หลอกย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า เขาได้เจอกับเตียโก้ซึ่งเสนอให้เขามามาร่วมทีมอัมบารองโกซึ่งเป็นสโมสรในดิวิชั่น สี่ ของอิตาลีพร้อมกับข้อเสนอว่าจะรับผิดชอบทั้งค่าอาหารและก็ที่พักให้ทั้งหมดและสโมสรก็จะให้เงิน สามร้อย ยูโรต่อเดือนด้วยนะครับในระหว่างนี้จะดำเนินการเรื่องขอสัญชาติอิตาลีของผู้เล่นแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเบเลมเผยว่าตัวเองเนี่ยถูกทิ้งโดยไม่มีน้ำใช้เกือบ สิบ วันไม่มีอะไรเลยนอกจากพาสต้าแล้วก็ซอสกระป๋องที่น้อยเกินกว่าจะกินอิ่มและเกือบเสียเงิน แปดพัน ปอนด์เมื่อพยายามออกจากสโมสรด้วยนะเบเลมเนี่ยเปิดเผยกับเดอะซันว่าเตียโก้เนี่ยบอกกับผมว่าจะได้เล่นให้กับอันบารองโกซึ่งจะเป็นก้าวแรกของเส้นทางอันยอดเยี่ยมในฟุตบอลยุโรปลองนึกภาพการเป็นเด็กจากอเมริกาใต้และชายคนนี้บอกว่าเขาจะช่วยให้คุณเป็นเนย์มาร์คนถัดไปมันยากที่จะปฏิเสธโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผมพยายามอย่างหนักในการยกระดับสู่วงการกีฬาก่อนจะย้ายไปอิตาลีเนี่ยเบเรมถือว่าครอบครัวมีฐานะพอสมควรนะครับพักอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรูเห็นวิวทะเลสาบที่กาดาซึ่งเตียโก้เนี่ยพาไปทานร้านอาหารหรูซึ่งทางเบเลมเนี่ยจำได้ว่าไม่มีความประทับใจแรกที่ดีนักเพราะว่ารู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันดีเกินไปนะครับเบเลมมาถึงอิตาลีเมื่อวันที่ สาม มกราคมปี สองพันยี่สิบ ก่อนย้ายไปอยู่กับเด็กอีก สี่ คนที่อายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ปีในไอโซลาเดลาสกาลาทางตอนใต้ของเวโรนาเอดูอาโดโบนีคอลเล่วัย ยี่สิบเก้า ปีที่ปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นทันตแพทย์อยู่ที่บอร์นมัธอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกับเบเลมซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาอายุ ยี่สิบหก ปีได้เล่าถึงฝันร้ายของตัวเองและเล่าว่าเขาคอยเตือนนักกีฬาอายุน้อยเกี่ยวกับวิธีการหลบๆซ่อนๆของเตียโก้นะครับเอดูอาโดบอกว่าเขาจะเรียกเก็บเงินราว สี่พัน ยูโรเพื่อจัดการเรื่องสัญชาติของเราหลังจากเก็บเงินไปแต่ก็ไม่ทำตามสัญญาซึ่งเจ้าตัวอธิบายถึงกฎหมายของอิตาลีว่ากำหนดให้ผู้ที่จะต้องขอสัญชาติเนี่ยอยู่อาศัยอยู่ที่นั่นสักระยะโดยปกติแล้วเนี่ยต้องเช่าบ้านเป็นเวลา สี่สิบห้า วันนะครับ แต่ในขณะที่เขาไปเรียนเนี่ยเตียโก้กลับเอาคนอื่นมากมายมาอยู่ในบ้านทำให้เขาเนี่ยไม่มีที่อยู่ ซึ่งเขาเล่าต่อว่าผมยากจนและต้องใช้ชีวิตข้างถนนเป็นสัปดาห์ ผมอาบน้ำในห้องน้ำสาธารณะและนอนบนม้านั่งในสวนสาธารณะ ในขณะที่ผมพยายามหาทางเอาเงินคืนมา และเมื่อผมพยายามกลับเข้าไปอยู่ในบ้านที่อิตาลีเนี่ยมันก็ไม่มีที่ว่างสำหรับผมแล้วดังนั้นเตียโก้จึงให้ผมอยู่บ้านกับเด็กๆ ซึ่งจากนั้นเนี่ยเอดูอาโดหาทางขอสัญชาติด้วยตัวเองนะครับ แต่กลับเผชิญการคุกคามจากเตียโก้ที่ส่งข้อความด่า ซึ่งหลังจากได้ยินเรื่องนี้แล้วเนี่ยเบเลมเองก็อยากหาทางกลับบ้านในทันทีเช่นกันนะครับ จุดตกต่ำที่สุดคือการระบาดของไวรัสโควิดที่ทำให้ทุกที่เนี่ยถูกปิดกระทั่งปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ เบเลมหนีออกจากเวโรนาเพื่อดำเนินการขอสัญชาติอิตาลีและทำได้สำเร็จด้วยนะครับ ด้วยการช่วยเหลือของเอดูอาโดและจากนั้นเขาบินไปลอนดอนเพื่อไปพบพี่ชาย แต่ก็ยังโดนคุกคามอย่างหนัก เบเลมเล่าว่าจากความเครียดทั้งหมดที่ผมต้องเจอตลอด สอง เดือนเนี่ยผมเกือบเสียเงิน แปดพัน ปอนด์ในกระเป๋า เมื่อเตียโก้บอกว่าผมต้องจ่ายเป็นค่ายกเลิกสัญญากับอันบารองโก ผมและเพื่อนร่วมทีมได้บอกทุกอย่างเกี่ยวกับเตียโก้ให้กับผู้บริหารของอันบารองโก แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่อยากมีส่วนร่วมกับเรื่องนี้ และก็เอาแต่บอกให้เราไปจัดการกับเตียโก้เอาเองครับสุดท้ายดานิเอเล่ ปราโด ทนายความช่วยเหลือนักกีฬารุ่นเยาว์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายยื่นมือเข้ามาช่วย พร้อมกันนี้ก็ค้นพบว่าเตียโก้เนี่ยปลอมแปลงลายเซ็นของเขาในเอกสารโอนฉบับหนึ่ง ปราโดบอกว่าผมเศร้าใจอย่างมากกับสิ่งที่เขาต้องเจอ ในฐานะทนายความผมรู้สึกถึงความยุติธรรมและหน้าที่ต่อเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผมได้รู้เกี่ยวกับการปลอมแปลงลายเซ็นของเตียโก้ ปัจจุบันเบเลมในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอาศัยอยู่ที่เคมบริดจ์และกำลังศึกษาด้านบัญชีและการเงินที่ Anglia Ruskin University ส่วนเตียโก้สำนักข่าวของบราซิลอย่าง Record ที วี ดักฟังโทรศัพท์ของเขานะครับ ซึ่งเผยให้เห็นถึงการค้ายาเสพติดระหว่างประเทศด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามสุดท้ายเตียโก้เนี่ยไม่ถูกจำคุกในขณะที่เจ้าตัวขอลี้ภัยในอิตาลี โดยบรรลุข้อตกลงกับอัยการด้วยการจ่ายเงิน สามพันแปดร้อย ปอนด์ เนื่องจากการกระทำของเขาเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงจากรายงานของ Record